ก็ที่คำถามนี้เป็นคำถามคลาสสิกนะเจอ เจอบ่อยนะครับถ้ามองสองอย่างนะครับคนอาหรับ นะครับหรือว่าคนอินเดียคนมาลายูก็เป็นคนพี่น้องรอบบ้านเรานะครับเขาก็พาศาสนาเข้ามาภูมิภาคนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยเท่าที่เราได้เก็บข้อมูลนะครับก็คือมีคนต่างชาติเดินทางผ่านเข้ามาในสุวรรณภูมิเรา นะครับอย่างเช่นกรณีคนพบเรืออาหรับโบราณยุคพันกว่าปีอย่างเงี้ยในยุคเริ่มต้นสมัยอุมัยยะห์อับบาซิดเลยอย่างเงี้ยนะครับเป็นไปได้ไหมว่าคนพวกนี้พาอิสลามมาพร้อมกับการค้าด้วยนะครับเพราะเราเจอเรือที่อยู่ห่างจากบ้านผมเนี่ยห่างจากจุดตรงนี้นะจุดที่เราอาจจะประมาณสิบกิโลเองที่มหาชัย ปรากฏว่าบนเรือเนี่ยนะครับรูปแบบของเรืออะไรเงี้ยเขาก็ยืนยันว่าเป็นเรือจากโลกอาหรับนะครับแล้วก็บนภาชนะก็มีตัวภาษาอาหรับโบราณนะครับอยู่บนภาชนะด้วย นะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีพวกคนใกล้ๆเราที่เราเรียกว่าคนแขกนะครับซึ่งพาศาสนาเข้ามาภูมิภาคเรานะครับแขกที่ว่านั่นคือคนอินเดีย นะคนสยามจะเรียกคนที่มาจากอินเดียคือคนที่ต่างชาติที่มาจากฝั่งตะวันตกของสยามว่าเป็นคนแขกนะครับซึ่งก็จะหมายถึงคนอินเดียเป็นหลักคนอินเดียก็พาศาสนาพราหมณ์เข้ามานี่นะครับตั้งแต่ สองพัน ปีที่แล้วนะครับพาศาสนาพุทธเข้ามาภูมิภาคนี้ก็เป็นพันปีมาแล้วนะครับแล้วก็พาศาสนาอิสลามเข้ามาเพราะว่าในยุคที่มีเริ่มมีประเทศไทยมาประมาณ เจ็ดแปดร้อย ปีเนี่ยนะครับอาณาจักรอินเดียหรืออาณาจักรคนแขกที่เรารู้จักนี่นะครับก็เป็นอาณาจักรโมกุลคืออาณาจักรมุสลิมพอดีนะครับเพราะฉะนั้นในหน้าประวัติศาสตร์ก็มีการพูดถึงขุนนางแขกอะไรเพลงแขก แต่งกายอย่างแขกอาหารอย่างแขกเนี่ยนะครับก็จะหมายถึงคนมุสลิมเป็นหลัก นะครับทีนี้อิสลามเข้ามาเมื่อไหร่นะครับก็ตามหลักฐานนะครับอย่างที่ผมเรียนไปก็คือเป็นหลักฐานก่อนมีประเทศไทยและหลักฐานที่มีประเทศไทยนะครับอย่างเช่นคำว่าตลาดประสานนะครับในหลักศิลาจารึกหลักที่หนึ่งหน้าที่สามบรรทัดที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็มีการพูดศัพท์นะครับซึ่งมาจากโลกมุสลิมส่วนศาสนานี่นะครับที่เก่าแก่ที่สุดที่เราพอจะบันทึกได้นะครับก็คือเรื่องของการ มีบันทึกนะครับโดยมานันเดลเฟอร์นันเดสปินโตเมื่อประมาณห้าร้อยปีที่แล้ว นะครับในสมัยสมเด็จพระชัยราชาธิราชนะครับว่ามีชุมชนมุสลิมมีมัสยิดอยู่เจ็ดแห่งนะครับอยู่ในเกาะเมืองศรีอยุธยานะครับแล้วมีผู้นำศาสนาซึ่งเป็นแขกเตอรกีและก็คนอาหรับ นะครับแล้วมีครอบครัวที่เป็นแขกมัวนะครับคำว่าแขกมัวเนี่ยเป็นคำที่คนยุโรปนะครับคือคนโปรตุเกสที่บันทึกเนี่ยนะฮะบอกไว้นะครับซึ่งเขาหมายถึงคนมุสลิมทุกกลุ่มนะไม่ว่าจะเป็นอาหรับอินเดียเหมือนกับคนไทยเรียกมุสลิมว่าแขกนะครับคนยุโรปที่มาจากโปรตุเกสตอนนั้นก็เรียกคนมุสลิมที่เขาได้เจอลายทางไม่ว่าจะเป็นอินเดียเป็นมาลายูเนี่ยเขาก็เรียกว่าแขกมัวนะครับเขาบอกมีชุมชนแขกมัวอยู่ในเกาะเมืองศรีอยุธยาเนี่ยสามหมื่นครอบครัว นะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะมากนะครับเมื่อประมาณสักห้าร้อยปีที่แล้วก่อนเสียกรุงครั้งที่หนึ่ง นะครับอันนี้ก็เป็นหลักฐานที่ถือว่าเป็นหลักฐานที่ระบุตัวตนนะครับในช่วงนั้นนะครับก็มีการพบหลักฐานในประเทศไทยเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งขุนนางนะครับก็คือพระจุฬาราชมนตรี นะครับกรมท่าขวาเป็นหัวหน้าฝ่ายแขกนะครับตอนนั้นมีตำแหน่งกรมท่ามีสองสองฝั่งเท่านั้นคือฝั่งขวากับฝั่งซ้าย นะครับพอเราหันหน้าออกปากแม่น้ำเจ้าพระยานะคือหันหน้าไปทางทิศใต้เนี่ย เรือที่มาจากฝั่งขวามือทั้งหมดนะครับที่มาจากมาลายูจากอินเดียจากอาหรับจากยุโรปด้วยนะครับก็จะอยู่กรมท่าขวาหมดแล้วเมื่อที่มาจากฝั่งซ้ายของปากแม่น้ำเจ้าพระยาพอเราหันหน้าออกปากอ่าวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับก็จะเป็นจีนเกาหลีไต้หวันญี่ปุ่นก็จะเป็นกรมท่าซ้ายก็จะมีพญาโชดึกเป็นผู้ดูแลนะครับอันนี้ก็คือหลักฐานนะครับที่การปรากฏตัวของคนมุสลิมนะครับที่เข้ามาสู่ภูมิภาคเรานะครับก็น่าจะตั้งแต่ก่อนมีประเทศไทยนะครับแล้วก็หลักหลักฐานก็คือตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัยก็มีแล้วกรุงศรีอยุธยานี่มีขุนนางมุสลิมเยอะแยะมากมายนะครับและมีชุมชนมุสลิมค่อนข้างใหญ่โตแต่ว่าการเสียกรุงครั้งแรกของเราสิบห้าปีเนี่ยมันทำให้คนต่างชาติเนี่ยนะครับต้องเดินทางออกไปนะครับอย่างเมื่อกี้ผมพูดถึงปินโตที่พูดถึงเรื่องคนตุรกีนะครับพอเราก็เข้ามากรุงศรีอยุธยาก็เจอตุรกีเพราะฉะนั้นเนี่ย คำที่ว่าโปรตุเกสเป็นยุโรปชาติแรกที่เข้ามาในสยามเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าทันทีที่โปรตุเกสเข้ามาเนี่ยเจอคนตุรกีซึ่งก็มีเมืองหลวงอยู่ที่คอนสแตนติโนเปิลอยู่ฝั่งยุโรปนะครับก็ต้องถือว่าคนตุรกีเป็นยุโรปชาติแรกนะครับที่เข้ามาในสยาม